อ้าวนั่นไงมาไวมากครับทีนี้ scatter มาค่อนข้างง่ายนะแต่การจ่ายเหมือนจะไม่ง่ายนะครับผมเท่าไหร่ครับตีกองแล้วรางวัลก้อนโตก็มานะฮะเกมนี้จะเข้าแบบเหนื่อยๆไม่แต่ก็เข้าเว้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาเจอกันกับเฮียเข้มสายปั่นนะฮะเฮียเข้มสายปั่นนะฮะยินดีต้อนรับสู่เดือนกุมภาพันธ์นะฮะช่วงเทศกาลแห่งความรักนะฮะ นี่เป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักนะครับเดือนนี้เดือนกุมภาดังนั้นเฮียเข้มนะฮะเลยเลือกเกมของค่าย PG นะฮะ Real Love นะ Real Love <laughs> ต้องเกมอะไรที่มันเกี่ยวกับจีบสาวนิดนึงเดือนแห่งความรักเกมเหล่านี้มันอาจจะมาก็ได้นะเว้ย ทุนไม่มากไม่มายนะฮะทุน 27,000 เด้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเฮียบันทึกมันเลขก่อนนะฮะเป็นคนขี้ลืม ไปทุน 27,000 ไม่รู้จะไปได้สักกี่น้ำนะฮะและนี่ก็เบ็ดต่ำสุดอยู่ที่1 บาทนะฮะ แล้วก็ขอบคุณเลยผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะ Nuclear Gaming Nuclear Gaming จ้าจัดไปฮะ ทุน 27,000 นี่ กับเกมที่ไม่มีฟีเจอร์นะฮะผมขอเล่นที่ bet 5 บาทนะฮะเป็นการสตาร์ทนะฮะ เกมนี้นั่งใช้ scatter น่าจะ3ตัวนะ โอ้มันเป็นเกมขี้หลีนะดูอาการแล้วประมาณนั้น <laughs> นอดูแล้วไอ้นี่หน้าหม้อเอาการเลยนะฮะ ไม่มีใครน่ารักเหมือนเฮียเข้มเลยอะ <laughs> เฮียเข้มเป็นคนรักเดียวนะฮะ รักเดียว ก็รักเดียวทุกคนนะฮะ <laughs> จัดไปฮะมา ลุยลุย17 บาทโอ้โหหน้านี่เท่าไหร่ฮะ52 บาทเว้ยผู้หญิงใส่แว่นนะ อ๋อโอ้โหมาแล้วคนนี้ไม่ใส่แว่นนะ66 บาท เฮ้ยมาดีอยู่นะ เฮ้ยดูดีอยู่นะเนี่ย นี่เจอ เข้าเรื่อยๆนะ ลุ้น scatter เลยครับโอ้โห20เฮ้ย ให้ honey baby โอ้ baby นะ baby ด้วย honey honey ด้วยนะฮะหวานใจเฮ้ยหวานใจ จีจับ มันพูดอะไรของมันเนี่ย โอ้โห good job เอ้าได้อะไรได้อะไรเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนเป็นหน้าเดียวกันนะครับ33 บาทนะ เอาละเว้ยฮะ ได้27,200นะโอ้ ยังเข้าเรื่อยๆนะโคตรดีเลยนะเกม เป็นเกมที่ไม่ได้แจกรางวัลใหญ่เลยแต่ลักษณะของเกมคือมันหมุนเข้าง่ายคือมันมาเรื่อยๆนึกออกปะ ไอ้อันนี้ไอ้อันนี้ โอ้ scatter อะ ลุ้น scatter กันอีกเลย โอ้โห เอ้ย
Hi, honey. Hey.
อือหือ ก็จอมก็จอม ผ่านไป50รอบแรกกันเด้อ50ที่สองก็ว่ากันไปนะ
Hi, honey.
ไม่อันนี้ก็จบไม่อันนี้ ไม่
Hi, honey.
เออ เฮ้ย good job เอ้ย scatter มาเว้ยมาแล้ว scatter ที่ bet 5 บาทเข้าเลยเริ่มแล้วฮะลุ้นลุ้นลุ้นตอนนี้เรายังมีเป็นทุนอยู่นะยังไม่ได้เสีย ยังไม่เสียนะเราก็ไม่มีการขาดทุนด้วยตอนนี้เรา ลักษณะน่าจะบวกแหละหลังจาก scatter 5 บาทเข้าอ่ะ โอ้เข้าว่ะเข้าว่ะบวกบวกคูณเท่าไหร่คูณ4บวกอีกหนึ่ง free spin มาเรื่อยๆ ถือว่าเยี่ยมนะฮะเทศกาลคู่รักของเรานะฮะความรักความรัก เอ้ย คูณคูณมาเรื่อยฮะ free spin มาอีกเออก็ดีนะมาเรื่อยๆนะไม่หมดไม่หมด แม่สาวแว่นนี่แพงกว่าเพื่อนนะทำไมคนใส่แว่นมันแพงวะ <laughs> คูณ3ผมสั้นบ๊อบคูณ1นะแม่สาวหัวทองนี้คูณ1เหมือนกันนะฮะ ใส่แว่นนี่ซิงใช่ไหม <laughs> เออ มา มาเริ่มอยู่โอ้ในตำแหน่งคุณนะผู้ชายเข้าก็จะแจกวายนะเพิ่มโอกาส การแตกนั่นเองนะ เออ ดอกไม้ผู้หญิงเข้าอีกทีเข้าเข้าเข้าสวยคูณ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 นั่นแหละอ๋อยิงได้ยิ่งเยอะยิงได้ยิ่งเยอะ แต่หมดแล้วจ้า ไอ้นี่จะชัวร์กันเนี่ยไอ้หัวตั้งเนี่ย มันจะจีบ3คนเลยอ่ะ คนเรียบร้อยนี่แพงที่สุดนะ หยุดก่อน bet 5 บาทมันแตกแล้ว bet 10 บาทเลยทีเนี้ย50 รอบฮะเราต้องเปลี่ยน bet นะ เอ้าโอ้ยเปลี่ยน bet ปุ๊บ112 บาทเลยฮะ ลงทุน10 บาท112 บาทมันก็โอเคมันอยู่นะ เออ เออโอ้โหนี่ของแพงนะแม่สาวแว่นเนี่ยแพงสุดแล้ว โอ้บวกจ้ะบวกบวกจ้ะ เพิ่มมา300นะบวกมา300นะ ลุ้น scatter ที่ bet 10 บาทนะฮะมันจะยังไง หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย ไฮฮะนี่ไฮฮะนี่ฮะไหนฮะว่า อ๋อ เฮ้ยที่รักประมาณนี้ป่ะก็เจ็บ ประมาณนี้ อืม อืม เออ baby โอ้ baby ใช้แรกนะเป็นสรรพนามที่ภาษาอังกฤษ baby ไม่ใช่เด็กนะ <laughs> โอ้ baby baby สุดที่รักประมาณนี้ป่ะ โอ้โห โอ้คือเจ๋อนะก็อย่างว่านะเกมไม่มีฟรีสปินก็ต้องอดทนกันนิดนึง ก็ต้องหมุนรอ หมุนไปอู้ baby อู้ baby นะ60นะ สาวแว่น สาวแว่นนี่สาว nurse นะฮะจะแพงมาก อืม อืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ๋อ โอ้โห เออแค่นี้เอ้าฟรีสปินเข้าที่เป็น10 บาทมาแล้วมาแล้ว ขอให้แตกทีเถิดตอนนี้ยังเป็นทุนนะฮะตอนนี้เข้าก็น่าจะแตกแล้วมั้ง น่าจะแตกแล้วมั้งใช้คำว่าน่าจะแตก เอ้ย แต่ถ้ามันแตกยากก็ต้องรอกันนิดนึงนะนี่ bet 10 บาทมันจะเข้าตอนไหนอ้าวจดหมายผิดซองหรือเปล่า เอ้ยแจกคูณไปเอาดิครับเอาแจกคูณไปยิ่งมีไอ้ผู้ชายเข้านะยิ่งดีโอ้ยหน้านี้คืออะไรครับ ได้เท่าไหร่อ่ะ120เองโอ้โห120เองอ่ะ โอ้ย เข้ามาทีละร้อยทีละพัน love you คูณ5นะฮะบวก respin มาด้วยฮะโอเคคูณ5คูณ3คูณ3มูลค่าเริ่มแพงขึ้นนะอ้าวดีมากครับแจกคูณเข้าไป คูณเข้าไปจ้า อ๋อ respin ก็มานะฮะไม่ต้องรีบ โอ้ยแต่ไม่ได้เงินเลยนะ โอ้ยากจังเลยอ่ะ โอ้ยากจังเลยเขาได้กำไร100เดียวเองฮะ146ครับ ไปดูยอดนี้โอ้ยนะบวกมา100นะตอนนี้ ยังไม่ดีต่อใจเลย Good job Good job มันจะมาไม้ไหนก็ไม่รู้นะหมายถึงว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ในการมาของ scatter มันเหมือนเราหมุนรอใช่ไหม หมุนรอนู่นนี่นั่น เข้ามาเท่าไหร่99บวก200แล้วตอนนี้ ผมหยุดตรงนี้นะแล้วผมไปเพิ่ม bet นะฮะ bet 30ละ คือเราจะไล่ไปเรื่อยนะฮะเราต้องอาศัยว่าเล่นให้มันแพงขึ้นเพื่อที่โอกาสการแตกนะฮะเราจะได้มากขึ้นนะฮะ เมื่อกี้เราได้ scatter ไปแล้ว scatter bet 5 บาทได้ไปแล้ว scatter bet 10 บาทได้ไปแล้วแล้วก็มาลุ้นที่ bet 30นะฮะจะได้ scatter หรือเปล่านะฮะ เป็นเขาเรียกว่า bet ที่แพงขึ้นนะ เราเล่นแพงเพราะหวังรวยนะไม่มีอะไรหรอกอ้าวนั่นไงมาไวมากครับทีเนี้ย scatter มาค่อนข้างง่ายนะแต่การจ่ายเหมือนจะไม่ง่ายนะครับผม เดี๋ยวต้องลองลุ้นกันนะลองลุ้นเข้าให้หน่อยเถอะพี่โอ้โหไม่อะพ่อหนุ่มเอ้ยหลีอย่างเดียวหลีอย่างเดียว Respin มันต้องอย่างนี้ อย่างน้อยคุณก็ต้องให้ respin ผมมาก่อน respin รัวๆเลยฮะไม่ยอมจ่ายได้สักบาท โอ้ยทำไมไม่จ่ายหน่อย โคตรน้อยเลยอ่ะ โอ้ย เข้าเถอะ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 อ๋อแจกเข้าไปแจกคูณเข้าไป ต้องแจกนะมันจะมีมูลค่าเยอะเอามาดิมาดิมาสิ โอ้โหสวยจ้า อะจึกเท่าไหร่ครับตีกองแล้วรางวัลก้อนโตก็มานะฮะ โอ้โห702 บาทโอ้โหมันต้องบวกแล้ว เปียง702 บาทจ้ามาอีกป่ะมาอีกอ่ะเล่น respin เว้ย อย่างน้อยก็ respin เหรอเว้ย มา ทุน27,000นะบวกมา800แล้วเว้ย แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนี่ยโอ้โหมันมายากนะเกมนี้จะเข้าแบบเหนื่อยๆเว้ยแต่ก็เข้าเว้ย ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะเว้ยนี่กำไร800แล้วนะ เกมไหนที่แบบนิ่งๆนะได้มาขนาดนี้ก็โอ้โหโคตรดีใจเลยฮะโอ้โห พอ บวกแค่นี้ก็เอานะเกมมันยากหมายถึงว่ามันแจกต่ำนะ เกมมันแจกต่ำนะตอนนี้ผมหยุดเล่นสักพักหนึ่งฮะ บวกมา700นะตอนนี้ อยากดูอีกไหม <laughs> นี่ผมกลับมาหมุนมือแล้วเนี่ย ตอนนี้บวก600แต่แล้วถ้าเรายิ่งเล่นเราก็จะเจอสถานการณ์นี้นะเขาจะบอกเนี่ย กูเจอ ตอนนี้บวก500ไม่เป็นไรนะฮะเพื่อ FC ทุกท่านนะเราจะเล่นแบบไม่เกรงกลัว <laughs> ผมขอ free spin อีกสักรอบแล้วกันได้ไหม ตอนนี้ผมเพิ่งบวกนะทุน 27,000นะ เล่น bet 50แล้วนะตอนเนี้ย Good job Good job โอ้อยากให้ scatter เข้าให้เร็วที่สุดว่า bet แพงนะหมุนปุ๊บ2รอบนี่ก็100แล้วนะฮะตอนนี้ ตกขาดทุนนะขาดทุนแล้วนะหลังจากที่บวกนะ พอเราปรับ bet แพงขึ้นนะ เอาง่ายๆคือเพราะเราโลภนั่นเองนะ <laughs> ถ้าไม่โลภเราก็จะไม่เจอสถานการณ์นี้ ผมเห็นมันเข้าง่ายนะฮะ free spin ก็เลยโลภมาซะเลย bet 50เลยครับ แต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ มีโอกาสที่มันจะไม่เข้านะแล้ว เราจะซวยเอาฮะ เพราะเงินจะเริ่มหมดเร็วมากนะเพราะ bet มันสูงใช่ไหมกูเจ็บ เนี่ยเราเริ่มไม่เข้าด้วยเห็นไหม หมุน50ทีละ50นะแล้วก็ไม่เข้าทีก็ หน้ามืดเลยนะ นั่นไง โอ้โห good job good job เอาเนี่ย good job เอาเนี่ยมาเนี่ยโอ้โห เสี่ยงหน่อยเสี่ยงหน่อยนะคู่รัก โอ้โหมาเนี่ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยนี่แหละสัญญาณอันตรายนะของ bet 50ผมมาเริ่มส่งซิกแล้ว กำไรดีๆนะก็จะติดลบอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ240เว้ย มา โอ้โหมา150อ๋อ187ยังไม่คุ้มนะเสียเยอะเสียเยอะ เสียไปเยอะ ที่ bet 50ไม่รู้มันจะมาป่ะเนี่ย scatter ให้อันนี้ ให้อันนี้ เฮ้ย เออ โอ้ โหเถื่อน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  เถื่อนยังเลย30รอบมะ อย่าไปกลัวมัน เสาแว่นเขา500เลยเว้ย อยากได้แบบเต็มแผงอ่ะ Good job Good job เฮ้ย bet 50จะไม่มี scatter 3ตัวหรือไง ผมได้ scatter ทุก bet มาเลยตั้งแต่เล่นนะ มาทีละ2ฮะอ๋อ ต้องการ3จ้าไม่ใช่ต้องการ2โห เอ้ยอะไร เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเป็นเสาแว่นนะเปี้ยงไหมโอ้โหมาบรรเลงกองมาแล้วฮะบรรเลงกองมาแล้วรางวัลก้อนโตมาแล้วเท่าไหร่ฮะ 1,000 1,000 2,000 3,000 4,400ครับผมโอ้โห เอ้ยมาเว้ยยังก็ยังขาดทุนอยู่ <laughs> แต่ก็ขาดทุนน้อยลงนะฮะ ก็เจอก็เจอ คือตอนนี้อยากได้ scatter มากเลยนะฮะ ฟรีสปินนะฮะ ฟรีสปินไม่เข้าเลยอ่ะ มา หมุนดูที30รอบนะฮะ นี่ bet 50 บาท ฟรีสปินเข้ามันก็น่าจะแพงอ่ะนะ Good job Good job เป็นการเสี่ยงโชคนะฮะเป็นการลุ้นที่แบบไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะ แต่ผมก็จะลุ้นเนี่ย ที่ bet แพงเนี่ยถ้า ฟรีสปิน เข้าผมก็น่าจะพอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว Good job เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าหน่อยอ่ะ Good job โอ้มาเถอะ โอ้ย scatter อยู่ไหน Where the scatter Where scatter Where free spin <laughs> free spin ไม่เข้าอ่ะ เอ้ย อีก30รอบนะสำหรับ bet 50นะจะกระโดด bet นะฮะต้องแลกแล้ว ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ได้แล้ว เริ่มไม่ใจอีกแล้ว จากกำไรนะสู่ขาดทุนไม่ธรรมดานะชีวิตผมอะ <laughs> กำลังจะรวยเลยเมื่อกี้ ถ้าหยุดเล่นนี่ได้กำไรไป800นะ ควรหยุดไม่หยุดจ้าเพราะอยากรวยกว่านี้ ค่อนข้างโลภนะฮะ <laughs> ค่อนข้างโลภนิดนึง นะ เออ เอ้ยเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนหน้าเว้ย โอ้เสียดายเมื่อกี้เกือบเต็มแผงเฮ้ย ไม่มาจริงอ่ะแถมอีก30อ่ะเอาใหม่ขออีกทีป่ะ bet 50จะไม่เข้า ฟรีสปินใช่ไหมคือมันตั้งใจไม่เข้าใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ ความหวังสูงมากกับเกมนี้ เกมคู่รักนะช่วงวาเลนไทน์นะฮะ มันควรจะมีอะไรดีๆให้เรานะ Good job Good job มาโอ้โหบทแล้วมานะฮะมานะฮะตอนนี้ก็ต้องเลิกแล้วผมจะเลิกตอนนี้นะได้หรือขาดทุนก็ต้องเลิกนะครับผม เพราะว่าเราก็เต็มที่แล้วนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่า re spin มา <coughs> ยังไม่มีอะไรจะเข้าเลยฮะ ตัวจ่ายอยู่ไหน กุหลาบ ทำไมเป็นอย่างงี้ มา อันนี้ re spin มาอันนี้ เอ้ยไม่ได้ครับโอ้โห โอ้ทำไมแย่อย่างงี้ล่ะ โอ้ bet 50ให้แค่นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ มีความใจร้ายสูงมาก แบบเปี้ยงๆมีไหมแบบเปี้ยงๆ โอ้โหทำไมเธอ ทำกับเราอย่างเงี้ย นี่ bet 50เธอไม่คิดจะจ่ายเลยนะกุหลาบโอ้ ย บรรเลงมา290ครับไม่คุ้มเลยฮะโคตรไม่คุ้มเลยฮะบอกเลยว่า พาเจ๊งแล้วนะฮะ bet 50ผมนะ bet 100ไปเลยครับ bet 100หมุนมือด้วยฮะไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับผม ต้องเล่นแบบนี้นะฮะ90แย่มาก แย่จริงนะรู้สึกว่าไม่ดีต่อใจเลยฮะ โอ้โหเท่าไหร่ครับ785ครับ330 90เว้ย วัยรุ่นหัวร้อน วัยรุ่นหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน เท่าไหร่675ว่ะ ไม่ดีต่อใจผมเลย ทำไมใจร้ายอย่างเงี้ยเธอ ทำไมเธอโหดร้ายกับเราขนาดเนี้ย scatter นะ scatter ผมได้ ฟรีสปินที่เป็น50 บาทนะให้ผมแค่นิดเดียวเองอ่ะคือแบบเสียดายนะ มันมีความหวังนะการเข้า scatter ที่ bet แพงๆใช่ไหมแล้วมันแบบจ่ายแค่นี้มันก็รู้สึกน้อยเว้ย <laughs> 390เอ้ามา กดแบบหัวร้อนอ่ะ bet ละ100อ่ะมันต้องเข้าแล้ววะ bet ละ100ดูซิจะจ่ายเท่าไหร่ฮะ ถ้าไม่จ่ายก็ต้องบอกว่าพอกันทีนะฮะ โอ้ แย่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  เฮ้ยมันเข้า free spin แล้วมันจะไม่ให้อะไรเลยเหรอวะดูดิมึงยัง0 บาทอยู่เลยอะ free spin bet ละ100แล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ยนะ มันก็เกินไปแล้วลูกพี่ โอ้ใจร้าย โอ้เกมคู่รักเอ้ยเกมนี้ไม่ดีนะฮะ Real Love ฮะ ตามหารักเนี่ย ค่อนข้างแย่เลยนะ ไม่คิดจะจ่ายกูเลยนะ โอ้แย่มากครับตอนนี้ รู้สึกไม่ดีนะครับผม ได้495นะฮะ แล้วยังไงครับ แล้วยังไงฮะ มันน้อยมากนะกับสิ่งที่ผมควรได้นะ ดูสิครับ โอ้ย bet ละ100วันนี้ผมหมุน9 รอบก็หมดแล้ว ไม่ไหวว่ะ ขออนุญาตหยุดนะกับเกมนี้สู้ต่อไปผมว่ามันจะลดไปเรื่อยๆนะเงินนะ ผมว่าเข้า feature บ่อยมากแต่ไม่จ่ายนะฮะโอเคครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะกับ Channel เฮียเข้มสายปั่นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ